อ้าว เราไปเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาต่อ โจทย์ปัญหาการหารพร้อมยังคะ ต่อเลยสมุดเล่มนั้นแหละ จงแสดงวิธีทำตัวอย่าง ตอนนี้ยังไม่ต้องเขียนนะยังไม่ต้องเขียนนะ เอาอ่านโจทย์ให้คุณครูฟังหน่อยใครมีไมค์หยิบไมค์หน่อยค่ะ เอาอ่านพร้อมกันทั้งต้นทางและปลายทาง1 2 3สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้เอาตอบพร้อมกัน สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบก็คือ เก่งมากวิธีทำเขาก็จะเขียนแบบนี้ร้านขายดอกไม้มีดอกไม้กี่ดอกคะ45ดอก นำมาจัดแจกันแจกันละ5ดอก ทีนี้ในบรรทัดนี้เราจะเขียนเป็นการไม่ใช่หารยาวนะ จะจัดดอกไม้ได้ นำข้อความที่โจทย์ต้องการทราบอะ นำมาเลยแต่คำว่ากี่แจกันเอามาไหมไม่ต้องเอามา จะจัดดอกไม้ได้45หารด้วย5มีดอกไม้อยู่กองข้างหน้านักเรียนเนี่ยกองอยู่บนหน้าตักนักเรียนเนี่ยแล้วก็45ดอกแล้วก็หยิบออกไปจัดทีละ5ทีละ5ทีละ5ลดลงไหมในกองนี้ลดลงแสดงว่าเป็นการหารได้เท่าไหร่เนี่ย ได้9แจกันตอบ จะจัดดอกไม้ได้9แจกันฝึกคิดลองทำเลยดีกว่า พร้อมยัง เอาเรื่องขนมดีกว่า มีขนมถุงหนึ่ง อ๋อ ขนมถุงหนึ่งมีขนม8ชิ้น ในถุงมี8ชิ้น ถ้าต้องการขนม120ชิ้นต้องซื้อขนมกี่ถุง นักเรียนคะถามเป็นถุงเนี่ยแสดงว่าถามสมาชิกหรือถามกลุ่ม ถามกลุ่มอู้เก่งมากเลยแสดงว่าน้องแยกแยะได้แล้วระหว่างกลุ่มกับสมาชิก ถามเป็นกลุ่มนะคะ We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. คุณครูขอส่งความสุขไปยังบ้านกลุ่มพัฒนาอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายคุณครูหน่อยนะคะ โรงเรียนบ้านห้วยบงตำบลเขากะลาอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ โรงเรียนบ้านหนองตะแบกอำเภอ จังหวัดพิจิตรคุณครูที่คำทร โรงเรียนบ้านเพียสัมภูวิทยาจังหวัดเลยโรงเรียนทุ่งมะขามจังหวัดชุมพร เรียบร้อยหรือยัง อาจารย์ขาอาจารย์ที่อยู่โรงเรียนปลายทาง ไกลกังวลหรือต่างจังหวัดก็ตามแต่อาจารย์เขียน โจทย์บนกระดานไว้ให้นักเรียนด้วยนะคะจะมี นักเรียนที่พระเจ้าประทานมาให้พบกันกับคุณครูจิมมี่ ทุกปี เพราะว่า สงสัยชาติที่แล้วเป็นลูกกันนะเป็นลูกครูก็เดินมาเจอกัน เมื่อวานใครมาติวกับคุณครูบ้าง มีใครมาติวบ้างอ๋อไม่ใช่ห้องสองเขาหาร ตัวตั้งสี่หลัก ตัวหารหนึ่งหลักไม่ได้เขาก็เลยบอกว่าครูจิมมี่หนูทำไม่ได้ ก็เลยประมาณสัก 5-6 คนก็เลยติวเขา จนผู้ปกครองต้องมาตามว่าลูกอยู่ไหน <laughs> อ้าว ยอมรับมาซะดีๆใครยังหารไม่ได้ตอนเย็นให้มาหาคุณครู หารได้แล้วอ่ะ เรียบร้อยไหมคะ อ้าววิธีทำขีดสองเส้น ถ้าต้องการขนมอ้าวเขียนลงไปเลย นั่งตัวตรงลูก นั่งตัวตรงเดี๋ยวเป็นหมอนรองกระดูกแบบคุณครูนะ นักเรียนขาฟังนะ เขาบอกว่าการนั่งที่ถูกวิธีนักเรียนต้องเอาหลังนะพิงพนักไว้เลย จริงค่ะ หลังนี้ต้องพิงพนักไว้เลย และหลังเราจะตรงและเราก็จะไม่เป็นโรคปวดหลัง คุณครูไปทางก็นั่ง <laughs> หลังตรงๆด้วยนะคะอ้าวเขียนลงไปถ้าต้องการขนม120ชิ้น ทันไหม พี่อ้วนโม้เหรอดูนาฬิกาใหม่เขียนยัง เหอนาฬิกาใหม่แต่ไม่ตรงเหรอ คาดมาก็โก้งั้นแหละอุ้ยอะไรกันตัวเอง บรรทัดถัดมาเขียนว่าขนม ถุงหนึ่งมีขนมกี่ชิ้นคะ8ชิ้นคำว่าชิ้นก็ต้องตรง กัน เลข8นี่เป็นหลักหน่วยก็อยู่ตรงกับเลข0บรรทัดที่3หารเลย เขียนว่า จะต้องซื้อขนม คำว่ากี่ถุงเอามาไหม ไม่ต้องเอามา ใครอย่าเผลอไปเขียนกี่ถุงนะกรรมการโอ้โหหวานหมูเลยหักคะแนนทันที อย่าให้เขาไปหักนะ อ้าวอะไรหารอะไร120หารด้วย8อ้าวทดในกระดาษทดหารยาว ในกระดาษทดของนักเรียนต้องเป็นหารยาวอ้าวหารเลยค่ะลูก120เป็นตัวตั้งตัวหารก็คืออะไรคะ8 ใครหารยังไม่ได้ ยอมรับมาซะดีๆนี่แค่3หลักนะ3หลักใช่ป่ะ ตัวตั้ง3หลักนะตัวหารกี่หลัก1หลัก ง่ายมาก เจ๊คิมได้ป่ะเจ๊คิมอะเจ๊คิมคนสวย เจ๊คิมของพี่ คุณครูแนนซี่ ใครคิดว่าตัวเองหารได้ ยกมือ ยกสูงๆดิอย่าเกาศีรษะมีเหาไง ขอบคุณมาก อ้าวใครหารได้ขอตัวแทนออกมาสัก2คน อ้าว2คนเร็ว อ้าว2คนช่วยกันมีบัดดี้ยืนคนเดียวอาจจะ เร็วเลยค่ะ หลักไหนก่อน แปด เอาละทีนี้มีคนมาขอสาธิตแล้ว ขีดเส้นใต้ด้วยไม่ต้องเอาไม่ต้องก็ได้ค่ะ ขีดเลยเพราะติดต่างไว้อยู่ในกระดาษ8 1 8 8 2 16ได้ไหม ไม่ได้8อะไรได้40 8 5โอ้เรียบร้อยโรงเรียนจีนเยี่ยมมาก เอาละถูกต้องค่ะ ปรบมือเพื่อน2คนด้วย ปรบดังๆเลย ถูกต้องนะคะข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะ อย่าเอาศูนย์ไปนะเชยอ้าวเขียนต่อเลยตัดไปที่สไลด์ค่ะ120หารด้วย8ก็จะได้15ถุงนักเรียนสังเกตนะว่าเขาถามเป็นอะไรเขาไม่ได้ถามเป็นชิ้นเขาถามเป็นถุงก็ต้องตอบเป็นถุง ตอบ จะต้องซื้อขนม กี่ถุงคะ15ถุงตอบเป็นเลขอะไรเอ่ย เลขไทย การแสดงวิธีทำการหารง่ายไหม ง่ายนะคะโจทย์ปัญหาแต่ถ้าเป็นการแสดงวิธีทำที่ไม่ใช่โจทย์ปัญหา ตัวตั้ง4หลักตัวหาร1หลักเป็นไงคะ ยาวมากเลยใช่ปะ อ้าวขีดเส้นใต้ต่ออบตอบ2เส้นแล้วก็ขีดยาวเลยจบ ข้อที่1ไปข้อที่2พร้อมยัง พร้อมยัง ใครพร้อมแล้วยกมือเตรียมข้อที่3ยก ถ้าหลายๆคนน่ะจะเปลี่ยนข้อ ไหนมีกี่คน กลุ่มนี้มีกี่คนกลุ่มโน้นไม่ยกเลยเหรอ อ้าวไปข้อที่3เลยเยอะแล้ว ข้อนี้พูดถึงเรื่องอะไรคะเนี่ย ป้า คุณป้าคนหนึ่งเขาเก็บดอกบัวสงสัยจะมีอาชีพเก็บดอกบัวเนาะคงจะเป็นบึงใหญ่ๆอ่ะ ชอบดอกบัวไหมดอกบัวชอบนะคุณครูก็ชอบสวย ป้าเก็บดอกบัวดูได้327ดอกนำมาจัดเป็นมัด นำมาจัดเป็น3มัด <laughs> จำนวนเท่าๆกันจะมีดอกบัว มัดละกี่ดอก กองอยู่ข้างหน้านักเรียนเนี่ยดอกบัว327ดอก นำมาจัดเป็น มัดมัดน่ะ3มัดน่ะ เยอะนะ3มัดสงสัยจะต้องเอาไปส่งตลาดแน่นอนเลย เพราะว่าเวลาขายทีเขาจะขายทีละเยอะๆใช่ไหมคะ เออใช่ จะได้กี่มัดไม่รู้อ่ะอ๋อจะได้มัดละกี่ดอก ดอกบัว327ดอก นำมาจัดเป็นมัด3มัด จะได้มัดละกี่ดอกพูดง่ายๆ
ดอกบัว
ทำได้กี่ข้อแล้วเนี่ย สองข้อ สองข้อเอาให้ข้อละ10 คะแนนแล้วกันเพราะว่าเขียนเยอะหน่อย วันนี้ได้กี่คะแนนแล้วเนี่ย เหรอ คุณครูปลายทางช่วยขึ้นโจทย์ให้นักเรียนด้วยนะคะบนกระดาน สามมัดต้องเท่าๆกันด้วยนะ นักเรียนมองเพื่อนข้างๆสิใครไม่ยอมเขียน มีใครนั่งหลับไหม เรียบร้อยไหมคะ ใครเรียบร้อยแล้วเขียนวิธีทำเตรียมไว้เลยค่ะวออีวิทออีทีทอมทำขีดเส้นใต้ สองเส้น พร้อมยัง อุ้ยทำไมเขียนช้าจังอ่ะ นู่นทางโน้นบอกยังครับใครยังเนี่ยยกมือ ทำไมช้าจังอะลูกเร็วๆเข้า หืม เออนั่นดิทำไมช้าจังอ่ะ เขาเขียนช้าเหรอ อ้าวไปเลยดีกว่า เดี๋ยวไม่ได้คะแนนป้าเก็บดอกบัวได้กี่ดอกคะ327หน่วยเป็น ดอกไม่ใช่มัดนะ บรรทัดถัดไปเขียนว่านำมาจัดเป็นมัด จำนวนเท่าๆกันกี่มัดคะ3 มัด เอาเขียนลงไปเลย ที่จริงมันเป็นประโยคประโยคอยู่ก็หยิบมาหยิบมาใส่เป็นบรรทัดบรรทัดง่าย พอบรรทัดที่3เราก็หารเลยใช่ไหมคะ อุ้ยตายลูกชาย เชื่อ โง่เปล่าไม่รู้ เอาตอบเท่าไหร่ โอ้ยทำไมเก่งจัง ลอกกัน ใครลอกใคร โรงเรียนปลายทางเหมือนต้นทางหรือเปล่าคะเนี่ย ทำอะไรแบบเร็วมากเลยก็ห้องหนึ่งเนี่ยต้องชื่นชมห้องหนึ่งน่ารัก บรรทัดถัดมาเขียนว่าจะมีดอกบัวมัดละ ตรงนี้จะเขียนเป็นหารละ327หารด้วย3เอาแล้วก็เอาตรงนี้ ไปทดในกระดาษทด ก็จะได้109ดอกใครตอบแบบนี้บ้างโอ้หลายคนรับไปเลย10คะแนน ตอบ จะมีดอกบัวมัดละ109ดอกเขียนเป็นเลข ไทย นักเรียนงงไหม ไม่งงที่จริงง่ายมากเลยนะคะง่ายง่าย คุณครูขอดูแบบฝึกทักษะหน่อย แบบฝึกทักษะก็ต้องเล่มเล็กสิจ๊ะ อ้าวคุณครูจะให้ทำหน้า ฟังนะเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ หนังสือคณิตศาสตร์เล่ม2แบบฝึกทักษะ หน้า68แล้วก็69ง่ายไหม68นี่ก็ง่าย เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์แล้วก็หาคำตอบเลยนี่นะคะส่วนหน้านี้ก็แสดงวิธีทำเท่านั้นเองนะคะ68กับ69ง่ายไหม ง่ายเอาละ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขออวยพรนะคะ วันอาทิตย์เป็นวันคริสต์มาสบางคนอาจจะไปเที่ยวกับคุณพ่อคุณแม่เนื่องจากว่าหัวหินเนี่ยมีชาวต่างชาติเยอะเขาก็คงจะโลตัส ที่โลตัสน่าจะมีงานนะตรงข้างหน้าน่ะนักเรียนก็ไป อ่ะร้องเพลงสักหน่อย We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. สุขสันต์วันคริสต์